ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่ะก็มาพบกันอีกครับแต่วันนี้เรามาพิเศษหน่อยครับที่นี่ นะครับวันนี้เรามาทำอะไรวันนี้ผมยังอยู่กับพี่โจครับพี่โจคือคุณพสิทธิ์พงศกรวิวัฒน์เจ้าของโรงงานพสิทธิ์ปุ๋ยไทยอินเตอร์จำกัดนั่นเองครับผู้ที่ริเริ่มโครงการ
อ่า
พี เอสเกษตรคลินิกแล้วก็เป็นสาขาแรกใช่ไหมพี่
พี เอส เกษตรคลินิก ครับ อันนี้เป็นสาขาแรกที่เราเราเริ่มต้นโครงการว่าการที่คนไม่มีตังค์แล้วเนี่ยมาเปิดร้านค้าเนี่ยมันจะทำได้ไหมเออเริ่มเริ่มต้นจากตรงนี้
ใช่ครับ อ่า ที่พี่ได้คิดไว้โครงการนี้ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
ลงที่นี่ครับ
ลงที่เนี้ยสาขาแรกเลย
ที่แรกเลย หนองฉาง
ครับ
จังหวัดอุทัยธานี
ใช่
เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านคนนี้ที่ว่า มาแต่ตัวไม่ใช่มาแต่ตัวนะครับ พร้อมหนี้สินมาด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมไปเดี๋ยวตามผมไปนะครับไปพบกันที่ในร้านนะครับ
โอเค
อ่ะมาตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ร้านใหญ่มากนะ ร้านนี้ นี่นี่นะคนใหญ่โตมโหฬาร
อ่าร้านนี้ตั้ง เราเริ่มต้นจากสอง
อ่ะเดี๋ยวไปทักทายทักทายทักทายเจ้าของร้านก่อนครับ อ่ะนี่คือ โอ้ ราศีเก่งมากเลยอันนี้ ให้แนะนำตัวแนะนำตัวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ
เจ้าเจ้า
ค่ะฉันชื่อนางสาวลาวัลย์นาเกี้ยวค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้แฟน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อแฟนเหรอโอ้ยแบบเบาๆนะ
ค่ะ
อันนี้คนคนแบกปุ๋ยคนแบกปุ๋ย
แฟน อันนี้คนแบกปุ๋ยไม่ค่อยได้ออกหน้านะคนนี้จะออก
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่ออกหน้าเลยครับคนนี้ก็คือแต่ช่วยกันแหละช่วยกันครับ
ช่วยกัน
อ่า
ช่วยกันสร้างเสริมเดี๋ยวผมจะถามพี่ครับพี่โจครับผมจะถามพี่ได้ถามคุณอุ๋ยนิดนึง เมื่อกี้ผมได้เกริ่นในหัวรายการบอกว่า เป็นสาขาแรก
ใช่
ที่พี่โจได้ริเริ่มโครงการร้าน พี เอส เกษตรคลินิก นะครับก่อนที่เริ่มเป็นมายังไงครับก่อนหน้านี้ผมถามนิดนึงคุณอุ๋ยได้ทำงานอะไรมาก่อนไหม
ก่อนหน้านี้ทำงานเซเว่น
อ่าทำงานเซเว่นนะครับ
เป็นพนักงานขายเซเว่น
แล้วแล้วแฟนนะครับ
แฟน
โรงงานทั่วไป
ทำโรงงานนะอ่าพี่โจเคยเล่าให้ผมนะครับนั่งมานะครับก่อนมานี่ว่าคุณอุ๋ยเนี่ยก่อนจะมาที่นี่นะครับ มีแต่ตัว
ให้เขาเล่าเองดีกว่า
เออเห็นว่ามันเป็นไง
ให้ให้เจ้าตัวเล่าเองดีกว่าเออ
อ่าเดี๋ยวจะก่อนหน้านี้เป็นไงครับ
ก็
ก็คือว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นพนักงานปกติธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้มารู้จักกับอ่าน้องสาวได้ทำงานอยู่กับบริษัทปุ๋ย
น้องสาวคือทำที่นี่ครับทำที่พระสิทธิ์นี่แหละครับอ่าแล้วก็แนะนำ
อ่าใช่ใช่แล้วตัวเองก็คือเป็นคนชอบขายปุ๋ย
โอ้
อ่าประมาณนี้คือเป็นคนรักการขายนะคะแล้วทีนี้มันก็จะมีพวก
ครับ
คืออย่างพี่ๆที่เขาเคยขายปุ๋ยนะคะเขาก็บอกว่าเออขายปุ๋ยแล้วมันมีอย่างงู้นมีอย่างนี้มีอย่างนี้นะ
ครับ ขายปุ๋ยได้ดีนะอ่า
อ่าเราก็เลยอยากลองบ้าง
ครับ
ก็เลยลองมาทำดูตอนแรกก็อืมมันแทบจะแบบ
ครับ เป็นไงฮะช่วงแรก
เนาะก็คือว่าไม่มีอะไรมาค่ะมาแต่ตัวแล้วก็ต้องสู้ค่ะ
ก็ต้องสู้ และสู้แล้วเป็นไงวันนี้ครับ
ทุกวันนี้ก็คือว่ามีทุกอย่างอะค่ะมีตึกสี่คูหาแล้วก็กำลังทำโกดัง
ครับ วันนั้นนะผมขออนุญาตออกนอกเรื่องนิดนึง เจอคุณอุ๋ยก็ทักคุณอุ๋ยโอ้เดี๋ยวนี้หุ่นเพรียวเลยนะก็บอกไม่ได้ครับ วันนี้พี่ปูนะ วันนี้เรามีตังค์แล้ว
ค่ะ
ต้องต้องรับเออเดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์
เดี๋ยวไม่ได้ใช้ตังค์
ไม่ได้ฟังต้อง save ต้อง save
อย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยครับอ้าวโอเค
ก็คือเดิมทีเนี่ยเราเปิดแค่สองคูหา
เอาเดิมทีสองคูหาที่พี่มาเปิดให้คุณอุ๋ยครั้งแรกเลยใช่ไหม
สองคูหา แรก
สองคูหาแต่ตัวนี้มันสี่คูหาไปแล้ว
ต้องยอมรับนะเขามีความสามารถและ
อ่า
เขามีความสามารถด้วยนะครับก็บอกท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่เราให้โอกาสอย่างเดียวแต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาต้องมีความสามารถด้วยนะครับวันนี้เขาถึงว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
มีความตั้งใจ นะ ครับ
ค่ะ
เอานี้พี่โจเดี๋ยวพาไปดูว่าในร้านเนี้ยมีอะไรจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่เขตอำเภอหนองฉางนะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้คุณหลุยพาไปแนะนำอ่ามาด้านนี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทยาฮอร์โมนค่ะนั่น
อันนี้คือ
อ่า
ฮอร์โมน
ค่ะค่ะ
อ่าประเภทฮอร์โมนอ่า
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าตรงนี้เลย
ไม่เห็นหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้านนี้ด้านนี้ให้ได้เห็นหน้ามายืนใกล้ผมใกล้ผมมาอันนี้ประเภทฮอร์โมน
ค่ะ ประเภทฮอร์โมน
ข้างบนสุดก็คือ
ยายา
กำจัดวัชพืชเนาะ
ใช่ก็คือยาฆ่าหญ้าฆ่าหญ้า
ภาษาอ่าภาษาเกษตรกรยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้า
มาอีกครับ ชั้นล่างก็เป็นเดี๋ยว
คือ ตระกูลเนี้ยจะเป็นฮอร์โมนหมดเลยพี่
ฮอร์โมนหมดเลยนะ
ใช่ตัวนี้จะเป็น shelf ของฮอร์โมนถ้ายาฆ่าแมลงจะมาที่ตู้นี้ค่ะ
เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมสังเกตนิดนึงครับทุกสาขาทุกร้านของ
ใช่
พี เอส จะจัดสินค้าเป็นหมวดเป็นหมู่หมดเลยจะมี
ใช่
shelf วางของนี่น่ารักน่ารักมากนะเป็นรูปแบบที่ถูกต้องนะเป็นรูปแบบถูกต้องแต่มาด้านนี้นี่เป็นตู้
อันนี้จะเป็นตระกูลยาฆ่าแมลง
แล้วทำไมตู้นี้ได้สิทธิพิเศษอะไรถึงอยู่ในกระจก
อ๋อมันเหม็น
อ๋อมีกลิ่นประเภทมีกลิ่น
ใช่ ยามีกลิ่นก็เลยเก็บใส่ตู้
อ๋อแต่บางร้านผมถามมาแพง
อ๋อไม่ไม่แพง
<laughs> เลยเก็บใส่ตู้กระจก อันนี้คือประเภทที่มีกลิ่นนะ
ก็คือมันสามารถที่จะส่งกลิ่น
ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นเคมีอันตราย
ส่งกลิ่นมาด้วย ใช่ส่งกลิ่นและเหม็นด้วยเก็บ
นะเคมีอันตรายแต่เราต้อง
ก็
ใส่
จัดรูปแบบ
ต้องเก็บให้
ตู้
เก็บดีๆ
ถูกสุขลักษณะนิดนึง
มิดชิดค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตย้อนกลับไปอีกด้านตอนนี้อยู่ในสองหัวแรกที่พี่เปิดมา
อ่า
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพาไปอีกสองหัวที่วางปุ๋ยไว้นะครับอยากดูนิดนึงขออนุญาตตรงนี้เบรกตรงนี้เห็นแล้วประทับใจเหมือนกัน
อืม
ที่โต๊ะทำงานนะของคุณของคุณอุ๋ยเนี่ยมีทั้งระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เก็บข้อมูลลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้ลูกค้าใช่ไหมที่ผมได้ทำออกมา
ค่ะ
ส่วนนี้เป็นเคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้า
ค่ะ
อ่าไปแวบไปฝั่งนี้มามาฝั่งนี้เห็นพนักงานหนุ่มหล่อผิวสีเดียวกับผมเลย นะครับแต่เขาก็ดีกว่านะอันนี้เป็น พนักงานแบกปุ๋ยในร้านแล้วก็เชียร์ปุ๋ยหน้าร้านด้วยหรือเปล่า แล้วแต่เจ๊สั่งเดี๋ยวนี้เป็นนิด
อ่า
สังเกตนะเจอแบบเจ้าของร้านทุกคนเป็นเจ๊หมดแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
สมัยก่อนหุ่นเขาจะอย่างนี้
เอาจริงเหรอฮะ
ปุ๋ยเนี่ยหุ่นเขาจะอย่างนี้
ไม่เมื่อก่อนเราก็หุ่นอย่างนี้ทีนึงแล้ววันนี้หุ่นอย่างเงี้ย
แล้วก็มาอย่างนี้พี่แล้วก็ลงมาอย่างนี้
อ่า เออโอเคขออนุญาตมาดูมาเรื่องปุ๋ยกัน
อ่ะ เรา
อ่า
เราจะเห็นปุ๋ยดัง
อันนี้ก็เป็นทั่วไปเนาะ
ปุ๋ยดัง
เราไม่คือคอนเซ็ปต์พี่โจบอกเราไม่ได้สนใจแม้กระทั่งพี่โจเองเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผลิตปุ๋ย
ไม่ได้ขายเฉพาะของเราอย่างเดียว
ใช่ครับ
ปุ๋ยดังเราก็ขายเราขายทุกแบรนด์
เรามาเป็นร้านค้าเราให้โอกาสทุกคนใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ขายได้ทุกแบรนด์ที่นี่เราไม่กีดกั้นนะครับอันนี้ก็เป็นยูเรีย นะครับอ่า
ครับ
อันนี้ของรุ่นเลย
ของตาตามเนี้ยตามเนี้ย
ค่ะค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นตามเนี้ย
ของวัว
ตราดังเห็นไหมแค่นี้ไม่ต้องบอกใครก็รู้ใช่ไหมก็ปุ๋ยดัง
ใช่อันนี้ของเราแล้วค่ะ
เอามาด้านนี้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะถามคุณอุ๋ยนิดนึง ต ก่อนหน้านี้ฮะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาขายที่เปิดมาแรกๆย้อนไปกี่ปีแล้วฮะ
ห้าปีเขานี่นี่หกปีแล้ว
สาขาแรกที่หกปีแล้วใช่ปะ
ค่ะ
อ๋อหกปีก็ใช้เวลาถือว่าไม่นานแต่ประสบความสำเร็จได้ไวนะ คือตอนแรกๆเนี่ยผมได้ถามหลายๆร้านบอกว่าแรกๆพี่ครับเป็นไงครับเขาบอกว่า แรกๆก็ปุ๋ยดังเนี่ยมาแรงมาก
ใช่
แต่พอมาระยะหลังครับ
ของเราค่ะ
ของเราของพระสิทธิ์เท่านั้นอันนี้คือสูตร
ของเราต้องมีขาดไม่ได้เลยตอนนี้
อ่ามีหลากหลายสูตร
สิบ สิบสามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
สูตรสิบ สาม เจ็ดอันนี้ก็คือที่ผมบอกหลายๆรอบแล้วเป็นอินทรีย์เคมี
อินซี ค่ะ
ให้สังเกตว่ามี
มีบวกโอเอ็ม
N มี P มี K บวกด้วย โอ เอ็ม
ค่ะ
นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐานของกรมวิชาการนะครับอันนี้คือ
ครับ
ทู in วัน ใส่ทีเดียวจับหวานได้เลยไม่ต้องมาแบ่งใส่ทีอินทรีย์ทีนึงเคมีทีนึงนะครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นสูตรที่ทั่วๆไปอันนี้ก็เป็นของเราเหมือนกัน
ของพลอย
ของคนนี่เป็นสูตรเก้าสามเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเก้าสามเก้าอันนี้ใช้กับอะไรครับ
นาไอใช้กับพื้นอ่านาข้าว
นาข้าว
มันสำปะหลัง
มันใช้ช่วงไหนครับ
คือมันใช้ได้ทุกประเภทที่ช่วงรับท้องถ้าเป็นมันสำปะหลังนี่คือใส่ตอนเอา เอาหัว
เร่งแป้ง
เร่งแป้งใช่ใช่ส่วนนาข้าวก็รับท้อง
อ่าเร่งแป้ง รับทองให้ข้าวมีแป้งมากขึ้น
ใช่ ใช่ใช้แทนสูตรพวกสิบหกแปดแปดสิบหกสิบหก
พูดง่าย ให้แทนสูตรที่สูงสูง
ใช่ค่ะ
ซึ่งใส่ไปมันก็ก็ได้เท่านั้นอ่ะ
ใช่
ใส่สูตรน้อยกว่าถูกกว่ามันก็ได้เท่าเท่ากัน
เท่ากัน
ครับแล้ว
อ่าไป
ได้ได้ดีค่ะได้
เดี๋ยวเราไปดูอีก
โอเค
ดีกว่าด้วย
เราไปดูอีกอีกสองคูหาที่เพิ่มเติม
ดีกว่า อ่ามาดูสองขาตรงนี้นะครับ
เรียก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 แม่
ใช้รอบสองครับ
ก่อนมาสองขานี่มาเจอนี่สองหนุ่มหล่ออีกแล้ว อันนี้เป็นพนักงาน
ค่ะธนาคาร
ประจำร้านขายด้วยเห็นว่าเป็นเซลล์ด้วย
อันนี้เป็นเซลล์คนนี้เป็นเซลล์ทำตลาดด้วย
วิ่งออกตลาด เอาคนนี้เป็นเซลล์ โอเค
จ้ะ
หน้าตามีแววเป็นเซลล์ได้นะฮะ โอเค
อันนี้ก็พลอยล้อมเพชร
อันนี้ก็เป็นพลอยอีกแล้วนะครับคือหมายความว่าแรกๆเป็นปุ๋ยดังแต่พอปัจจุบันนี้ก็เป็นปุ๋ยของ
อ่า
โรงงานพลาสติกเกือบทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ครับว่างๆนะครับแต่ก็จะมีปุ๋ยยี่ห้ออื่นๆด้วยนะครับที่ตรงนี้ อันนี้เป็นคูหาที่สามเลยนะ
อ่า
คูหาที่สามเลยนะห้องที่สามเลยนะครับพี่ไปห้องที่สี่ครับอ่ามาทางนี้ห้องที่สี่
อ่า
ห้องที่สี่นี้มีทุกอย่าง แต่เห็นว่า อันนี้เป็นของแถมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อซื้อ
ทุกร้านเลยนะ
ไม่ซื้อปุ๋ยจะซื้อเลยก็ได้
ซื้อได้ครับแต่ถ้าซื้อปุ๋ยก็
ซื้อได้
แถมเลย
แถม
แถมอยู่แล้วคุ้มกว่าพี่
เออ
อันอันนี้เขาทำอะไรฮะ
อันนี้เลื่อยค่ะเลื่อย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 ตัดไม้อะค่ะ
ไปตัดแล้วฮะ นึกว่าตัดคอพนักงาน
ขนาดเล็ก <laughs> เลื่อยตัดไม้ขนาดเล็กค่ะ
เป็นกันเรื่อยเล็กแซวกันเล่นนะครับวันนี้อารมณ์ดีละรวยละอารมณ์ดี
ครับ
อันนี้ก็มีทุกอย่างนะครับปั๊มปั๊มน้ำ
อันนี้พ่นยาสามสูบ
เครื่อง เครื่องพ่นอ๋อเครื่องพ่นยา
ค่ะพ่นยาสาม
ครับ
อันนี้เครื่อง
สูบ ไอ้ปั๊มเครื่องยนต์เบนซินที่ติดกับท่อนาคนู่นนะคะ
อ๋อท่อพญานาคนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วนี้ครับ
อันนี้เครื่องสีข้าวขนาดย่อย
โอ้มีขายเครื่องสีข้าวด้วยเหรอ
<laughs> ใช่
ทุกอย่างที่เป็นการเกษตร
อันนี้อะไร
ทุกอย่างที่เป็นการเกษตร
โอ้โห สุดยอดอะสุดยอดเยี่ยมเลย
แต่ถ้าไม่อยากซื้อก็ได้นะซื้อปุ๋ยแล้วแถมด้วย
อ่าซื้อปุ๋ยแถมอีก
ซื้อปุ๋ยแถม
อ่าเรามี
แถมอีก
ใช่
กติกาง่ายๆซื้อปุ๋ยและแถมเอาละ
ใช่
ถึงตอนนี้แล้วก็ เห็นว่าเดี๋ยวเห็นว่าตอนนี้
เดี๋ยวเรามีเราเรามีเรามีจะต้องไปดูโกดังที่สร้างใหม่
อ่าเห็นว่าสี่คูหาแล้วนะมีการสร้างโกดังเพิ่ม
ใช่
เออเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี้เนาะ
ตามไปดูโกดัง
ใกล้ๆกันเนี่ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูโกดังกัน
มันมีและมีโกดังเก็บของอีกนะคะอีกอีกโกดังนะคะ
โอ้
โอ้
มีโกดังเก็บปุ๋ยมีโกดังเก็บของอีก
<laughs> เดี๋ยวไปดูได้มีอีกมีมีที่ค่ะ
ผมถามว่า ถ้าภายในเวลาหกปีเนี่ย
อืม
มีตึกสี่คูหานะครับเริ่มจากสองคูหาและตอนนี้มีสี่คูหา
มีโกดังเก็บ
มีโกดังขายสินค้าอีกเป็นอีกหนึ่งสาขาแล้วก็มีโกดังเก็บของอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาถามประธานก่อน อ่ะถามจากใจเลยณวันนี้เนี่ยมาเห็นเนี่ยสิ่งที่เราได้สร้างให้เขาสิ่งที่เราได้เปิดโอกาสให้เขาได้ทำเนี่ยวันนี้ภูมิใจไหมฮะ
เออ โอ้สุดยอดแล้วครับ
สุดยอดเลยนะ
เอาไม้สอยเลย
เอาไม่สอยเลยสุดยอดนะนี่พูดแบบยิ้มแย้มแจ่มใสเอาละครับช่วงนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวตามไปดูที่โกดังกันดีกว่าครับ
ค่ะ
เอาครับตอนนี้คุณอุ๋ยนะครับก็ได้พาเรามาที่โกดังเก็บปุ๋ยนะครับซึ่งตรงนี้คือห่างจากร้านเดิมก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกล
อ่าไม่ไกลมากคือ
ต้องถามว่าเก็บอะไรบ้าง
เอาเหรอ
เท่าที่มองเนี่ยมัน
ถามเลยเหรอถามเลยว่าเก็บอะไรบ้างเหรอ
เออเพราะว่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมันไม่ใช่ปุ๋ยอย่างเดียว
มี มีหลายอย่าง
ใช่โกดังนี้จะเก็บ
เออ
เอาเดี๋ยวเล่าก่อนว่าที่นี่มันมีทั้งปุ๋ยมีทั้งพันธุ์ข้าว
ไม่เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเก็บ
อ้าวมามามา
ค่ะ
อะไรบ้าง
อ่า
เออ
ก็คือ โกดังนี้จะเก็บพันธุ์ข้าวค่ะพี่
ครับผม
มีพันธุ์ข้าวมีปุ๋ยแต่ตอนนี้อาจจะดูบางๆนิดนึงเพราะช่วงนี้เป็นฤดูการขาย
ครับ ขายดีขายดี
ค่ะแล้วก็สั่งปุ๋ยปุ๋ยยังไม่มาด้วย
ขายดีขายดี มาไม่ทันมาไม่ทันแต่จริงๆก็เข้าเกือบทุกวัน
มามายังไม่มา ใช่ค่ะเข้ามาทุกวัน
ใช่ไหมฮะปุ๋ยที่โรงงานเพราะผมอยู่ตรงนั้นผมรู้
ค่ะ
ว่าที่เนี่ยสั่งไปเกือบทุกวันก็ขนทยอยขนมานะครับแต่ผมเหลือบเห็นด้านหลังครับ
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
อ่าอันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้จะเป็นบริการของทางร้านนะคะที่แบบเราขายปุ๋ยแล้วเราเขาให้ลูกค้าเสร็จเพราะลูกค้าบางท่านเนี่ย ชอบบ่นว่าขี้เกียจเขาขี้เกียจ
อ๋อ
อ๋
ทุบ
บางเช่นเอา
อ
อ่าหนูก็เลย
เอาปุ๋ยโลสารไปผสมกับปุ๋ยเคมี
ค่ะหนูก็เลยจัดให้คือทำให้เสร็จเรียบร้อยดูซิจะเอาไหม
บริการเสร็จเป็นเสร็จ นี่เห็นไหมนี่คือการบริการนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ การบริการของหนู
เดี๋ยวยังไงก็ดูไปทั่วๆนะครับว่าเนี่ยครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นภาพของโกดังที่เก็บปุ๋ยของคุณเลย
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นปุ๋ยพลอยตรงนั้นนะคะโกดัง
อ๋อหลักๆก็เก็บคอยนะ
พลอยค่ะพลอยล็อกเก็ต
โอเคเลยนะฮะอันนี้อีกสองคูหาใหญ่ๆเลยนะที่เก็บปุ๋ยนะครับ
อ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูโกดังใหม่
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพาไปดูโกดังที่
ค่ะ
โกดัง
กำลังสร้างใหม่อีกนะ
ครับ
โอเคไม่ไกลจากนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงโกดังที่คุณอุ๋ยบอกว่าที่กำลังสร้าง
กำลังสร้างใหม่
เสร็จแล้วค่ะ
สร้างใหม่เสร็จแล้วด้วย
แต่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โกดังเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ตอนนี้รอปุ๋ยเข้ามาอย่างเดียว
ค่ะ
อ่ะไปดูความกว้างข้างในกันดีกว่า
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวตามมานะครับ นี่มาดูความยิ่งใหญ่พอสมควร
อ่า
ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าประธานเนี่ยเดินไปยิ้มไปอ่ะเออมีความสุขวันนี้ เป็นสาขาที่เขาเรียกเริ่มต้นใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
เริ่มต้นแล้วมาเห็นความสำเร็จของทางนี้เขานะ
ใช่ใช่
อ๋อ ยิ้มตลอดยิ้มตลอดเดินยังไงก็ยังยิ้มอยู่
อ่ะ
โอ้โหโอ้โหอลังการงานสร้างครับ แต่ผมชอบอย่างอะไรครับพี่โจรู้ป่ะ
เออ
คอนเซ็ปต์ที่พี่วางไว้สีเขียวยังไงก็ยังเป็นสีเขียว
ก็อย่างนั้น
ไม่กระทั่งโกดังนะครับก็ยังเป็นสีเขียวนะ
สีเขียวหมดสีเขียวหมดเลยครับ
ค่ะ
เห็นไหมมันเราทำเกษตร
ก็คือด้านหน้าเนี่ยเท่าที่คุยกันเมื่อกี้
ครับ
ใช่
ทำว่าจะทำเป็น
จะทำเป็นก็จะทำเป็นร้านขายของเป็นอาคารพาณิชย์ขายของและด้านหน้าอาจจะเป็นมินิมาร์ท
อ่ามีมินิมาร์ท
คือเป็นร้านที่ขายพวก ของกินของใช้คือลูกค้ามาซื้อปุ๋ยซื้อของครบวงจรแล้วก็ได้ของกินของใช้กลับบ้านด้วยอ่ะ
ซื้ออย่างอื่นได้ด้วย
พอดี
ค่ะ
พอดีว่าตอนเนี้ยมันมีโครงการรองรับว่า
ครบวงจร
ใช่
ทุกสาขาของร้านปุ๋ยเราเนี่ยจะมีมินิมาร์ทด้วย
มีนี่มา
ใช่
มินิมาร์ทเลย
เหมือนเป็น ร้านค้าชุมชนอะไรเงี้ยอ่า
อ่าก็คือเป็นเหมือนเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนกับวิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ยนะครับก็คือว่าเรานอกจากจะ
อ่า ดี
เกษตรกรมาซื้อสินค้าแล้ว
ครับ
อาจจะมีเงินออมด้วย
อ่าเป็นรูปแบบสมาชิกอะไรเงี้ยต่อไปนะครับใช่ไหมอ่าที่พี่ทางพี่โจได้เกริ่นๆไว้ว่าต่อไปอาจจะให้ขายเป็นรูปแบบสมาชิกมาซื้อแล้วมีผลปันผลปลายปีเงี้ยอ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอ่า ใช่ มีอ่ามีเงินปันผลมีอ่าแบ่งกำไรแล้วก็มีสวัสดิการอะไรเงี้ยสำหรับลูกค้า
อ่านี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียกว่าตรงนี้เป็นหนองฉางโมเดล
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็คือเนี่ยเป็นสาขาแรกที่เรา
ครับโอเคครับ
เริ่มโครงการ
ถึงตอนนี้นะฮะผมมองไปที่หน้าพี่โจ
อืม
คืออยากให้พี่โจเนี่ยเห็นหน้าพี่โจยิ้มมาทั้งวันแล้วมาถึงร้านคุณอุ๋ยซึ่งเป็นสาขาแรกเป็นโมเดลแรกที่
ใช่
ได้จัดทำโครงการเกษตรพีเอสคลินิก
เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าอุ๋ยโมเดล
อุ๋ยโมเดลอ่ะพี่โจอยากจะถามอะไรคุณอุ๋ยไหมครับ
อุ๋ยโมเดล คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออุ๋ยเนี่ยก็เป็นทีมทีมงานที่เคยขายปุ๋ยมานะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มาไม่ใช่มาไม่ใช่มาตัวเปล่าด้วย
ครับ
มาพร้อมหนี้สิน
เอาความหนี้สิน
มาพร้อมหนี้สิน
ค่อนข้างเยอะด้วย
ก็อย่างที่เห็นบอกว่า
ค่ะ
อ่า
เดิมทีเป็นพนักงานเซเว่น
ใช่เป็น
ค่ะ
อ่าครับ
เซเว่นพนักงานเซเว่นแล้วก็ มาขายปุ๋ยเนี่ยอยากจะรู้ว่าตอนเนี้ย คือไม่เล่าเองอยากจะให้เล่าว่าตอนนี้มีอะไรบ้างเออที่เป็นของตัว
ให้เขาเล่าดีกว่า อ่า
ค่ะ
เองละ
ตั้งแต่ทำขายปุ๋ยกับพีเอสมาเนี่ยมีอะไรบ้างปัจจุบันนี้
ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มมาขายปุ๋ยเลยนะคะเราก็เป็นเซลล์ขายปุ๋ยทั่วไป
ครับ ครับ
แล้วก็ได้โอกาสจากพี่
ครับ
เขาได้มาทำการเปิดร้านเปิดสาขาแรกๆเราก็มีอยู่สองสาสองสองคู่หานะคะ
ครับ
และไม่ใช่ของตัวเองด้วย
เช่า
นะคะเช่าแต่ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เริ่มคือขายดีขึ้นนะคะเราก็ขยับ
ครับ ครับ ครับ
เช่าเป็นสี่คูหา
อืม
ค่ะหลังจากนั้นทำมาได้ประมาณสักเข้าปีที่สี่ที่ห้าเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็เริ่มมาซื้อที่ดิน
อ่า
ครับ
แล้วก็สร้างโกดัง
และมีโกดังเก็บปุ๋ย
แล้วก็มีโกดังเก็บปุ๋ยอีกที่หนึ่งค่ะเมื่อสักครู่หนึ่ง
เมื่อสักครู่ ครับ ครับ
ค่ะแต่คือทรัพย์สินตอนนี้ที่มีก็คือมีที่ดินมีโกดัง
ครับ
และโครงการที่ทำในภายข้างหน้าคือร้านขายของแล้วก็จะมีพวกอ่าเขาเรียกอ่ามินิมาร์ทด้วยเพื่อให้ความสะดวกกับเกษตรกรแต่ว่าจุดตรงนี้เราจะขายสินค้าครบวงจรนะคะ
มินิมาร์ท
โอเครถนะครับรถอ่าปัจจัยหนึ่งนะมีกี่คันแล้วฮะตอนนี้รถ
รถมี รถที่ใช้ส่งของมีอยู่สองคันค่ะ
ครับ
แล้วก็รถที่ใช้ส่วนตัวก็มีหนึ่งคันแล้วก็มีหกล้อที่บรรทุกของกันหนึ่งคัน
โอ้นี่ก็คือหมายความบริการส่งถึงลูกค้าด้วยนะครับอ๋อ
ค่ะค่ะและเข็นข้าวให้ลูกค้าพร้อมค่ะ
อะไรนะ
เข็นข้าว
เข็นข้าวคือ
ไปวิ่งข้าวขน
วิ่งข้าวขน
วิ่งข้าว
ข้าวลูกค้าไป
จาก
ข้าว
ขายให้
ทุ่งนามาขายโอ้บริการ
ขนข้าว
ค่ะ
ครบวงจร
บริการวงจร
บริการหมดค่ะ
จริงๆอ่ะพี่โจครับได้ฟังแล้วเป็นไงครับพี่ครับ
ก็คือจริงๆแล้วมันคือความภาคภูมิใจว่าวันนี้น้องก็เดินมาถึงจุดนี้นะครับจากที่
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าชีวิตติดลบมานะครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
อ๋อ ครับ
นะครับถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับคนรวยทั่วๆไปอาจจะไม่ได้รวยมาก
ครับ
แต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบรวยทั่วไปเนี่ยก็คือมีโกดังมีรถยนต์มีทุกอย่างเพราะชีวิตสภาพชีวิตดีขึ้น
คือหมายความว่าคนรวยเนี่ยก็ อ่าคนรวยก็เกิดแล้วก็มารวยเลยก็ได้แต่นี่เขามาแบบติดลบแล้วเขามาถึงวันนี้ได้เนี่ยดูสีหน้าทั้งทั้งคู่เลยยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยผมผมก็ดีใจนะครับ
อ่า เออ ครับ ครับ
คุณอุ๋ยครับฝากอะไรท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าวันนี้ด้วยความมั่นใจฝากเบอร์โทรไปกับท่านผู้ชมก็ได้นะครับใครที่อยากจะมีธุรกิจเหมือนคุณอุ๋ยนะครับ
ค่ะ ค่ะใครที่อยากจะมีธุรกิจนะคะอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า เจ็ด หก สาม ศูนย์ นะคะอยากรู้ว่าชีวิต ทำไมถึงมีทุกวันนี้ได้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราจะแนะนำให้และบอกให้
ครับ คือหลังไมค์คุยได้กว่านี้เยอะ
ใช่ได้วันนี้เยอะค่ะ
หรือไม่ครับโทรมาที่ call center นะครับอย่าลืมนะครับศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า สี่ สี่ เก้า สาม ห้า ห้า ห้านะครับพี่โจครับเหมือนเดิมครับพี่โจมอบโอกาสให้ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือ ถ้า ไม่เชื่อในสิ่งที่พูด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็โทรมาสอบถามที่
โทรมาสอบถามได้
ที่ปุ๋ยได้นะครับหรือวันนี้ชีวิตมันยังติดลบอยู่
ครับ ครับ
ก็เดินเข้ามาหาเราที่พระสิทธิ์หรือว่ามาที่หนองฉางก็ได้
ค่ะ หนองฉางเลยก็ได้จังหวัดอุทัยธานีใกล้ๆ
หนองฉางเลยก็ได้ทุกสาขาของเรานะครับยินดีต้อนรับ คนที่คิดว่าจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองโดยที่ผมเป็นผู้มอบ
ครับ
แต่ว่าโอกาสนั้นเนี่ยเมื่อมันมาถึงแล้วเนี่ย คนรับจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะอยู่ที่ความตั้งใจนะครับวันนี้เอาแต่ตัวกับหัวใจมา
ครับ ครับ
ก็พอแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมก็ยินดีที่จะสนับสนุนเพื่อให้เดินมาถึงจุดนี้ผมอยากเห็น ผู้ชมหรือว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเหมือนสองคนนี้
โอเค
ครับ
โอเคครับอันวันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับฝากไว้ถ้ายังไงอย่างที่คุณโจได้บอกกับท่านผู้ชมทั่วๆไปนะครับว่าทุกๆคนว่าอยากจะมีโอกาสอยากจะมีโอกาสที่มอบให้อยากมีกับคุณอุ๋ยและกับคู่ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยครับทางพวกเรานะครับในนามของบริษัท พี เอส เกษตรคลินิกก็มีความภาคภูมิใจโดยเฉพาะท่านประธานก็ยังมีความภูมิใจอย่างที่บอกไปนะครับ ท้ายสุดนี้อีกครั้งหนึ่งขอให้ฝากวันนี้เลยว่า อยากทำไงให้เหมือนคุณอุ๋ยได้ครับอีกครั้งหนึ่งย้ำชัด
อยากจะอะไรนะคะ
ๆอยากให้เหมือนความสำเร็จเหมือนคุณอุ๋ยนะครับ
ต้องทำยังไงถึง
ต้องทำ
ต้องทำ
จะสำเร็จ
ยังไง
ยังไงก็คือว่า มุ่งมั่นค่ะ
อ่า
ตั้งใจ
มุ่งมั่นตั้งใจ
สร้างฐานของตัวเอง
ครับ
ยืนหยัดความเป็นตัวเอง
ครับ
ไม่ไหลตามคนอื่น
ครับผม
ขายในสิ่งที่เราเป็น
ครับ
คือไม่ไหลเลยคือคนนู้นจะมาพูดไอ้นี่ยังไงยังไงคือเราต้องยืนหยัดว่าของเราดีอะค่ะ
ครับผมนั่นแหละครับก็คือบอกว่าโอกาสมีแล้วต้องรีบคว้า
โอกาส ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณอุ๋ยนะครับแล้วก็คู่ชีวิตที่รักกันเหนียว
ค่ะ
คนยกกระสอบ
แน่น คนยกกระสอบจากว่าวันนี้เป็นเท่าแก่แล้วนะครับขอบคุณมากครับวันโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมกันใหม่นะครับคุณอุ๋ยครับสวัสดีครับ
คนยกกระสอบ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ